มีวัดร้างในป่าสัก ตี้สักการะพระธาตุดอยนายาง แห่ไม้ก๊ำเลื่องลือนาม มีของฝากไม้กวาดก๋ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฐิตาชุมภูค่ะ
ดิฉันนางสาวนันทิกาญ ธนันแก้วค่ะ
พวกเราสองคนนะคะเป็นตัวแทนเยาวชนอาสาพัฒนาของหมู่บ้านป่าไผ่ค่ะ วันนี้นะคะจะพามารู้จักกับหมู่บ้านคอวิลเลจแห่งหนึ่ง ที่อยู่ติดชายแดนท่ามกลางธรรมชาติในอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีวิถีชีวิตเป็นเอกลักษณ์และเป็นตัวของตัวเองค่ะ
ค่ะ หมู่บ้านป่าไผ่ก่อตั้งโดยการอพยพโยกย้ายของคนในสมัยก่อน ที่เดินทางมาจากอำเภอสะเมิง เพื่อแสวงหาที่ทำกิน พร้อมทั้งที่อาศัยใหม่ โดยเดินทางผ่านหุบเขาค่ะ และได้ใช้หลักการภูมิศาสตร์ เพื่อเลือกทำเลการอาศัยอยู่ โดยได้เลือกสถานที่บ้านป่าไผ่แห่งนี้เป็นที่ตั้ง ซึ่งบ้านป่าไผ่มีการเรียนรู้ที่ไม่หยุดนิ่ง ทำให้เป็นแหล่งรวบรวมความรู้ด้านประวัติศาสตร์ สหภาพสังคม เศรษฐกิจของหมู่บ้าน ภูมิปัญญาและเป็นแหล่งถ่ายทอดความรู้ของคนในชุมชน ในด้านป่าไม้เกษตรกร การปศุสัตว์ ผลิตภัณฑ์ทอผ้าจากงานฝีมือ รวมทั้งอนุรักษ์ป่าไม้และสภาพแวดล้อม ให้คืนความสมบูรณ์ดั้งเดิม พร้อมกับการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ควบคู่ไปกับการทำให้สภาพป่ามีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ทำให้ปัญหายาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายลดลง การบุกรุกทำไร่ ตัดไม้ทำลายป่า เผาป่าในฤดูแล้ง ตลอดจนการล่าสัตว์ป่าลดลง ส่งเสริมให้ประชาชนได้เรียนรู้การใช้ประโยชน์จากป่าอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ ในฐานะที่พระอาจารย์เป็นผู้มีความรู้ ความสามารถในด้านคุณธรรม ศีลธรรม จริยธรรม และเป็นผู้มีความรู้ ขอพระอาจารย์ได้พูดถึงแนวทางในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน เพื่อเป็นการกล่อมเกลาจิตใจของประชาชนค่ะ
คุณธรรมจริยธรรมถือว่าเป็นเครื่องหมายของบุคคล มนุษย์ของเรานั่นเอง ในการที่เราทั้งหลายนั้นจะทำกิจการงานใดก็ตาม จะต้องมีคุณธรรมจริยธรรม เพื่อที่จะเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเองให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปข้างหน้า
ที่นี่เป็นหนึ่งในต้นแบบที่สามารถพึ่งพาตนเองตามวิถีชีวิตท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี เริ่มต้นจากการลดรายจ่ายในครัวเรือนนำไปสู่การรวมกลุ่มการผลิต เช่น การรวมกลุ่มการตัดเย็บเสื้อผ้า การจักสาน การรวมกลุ่มการออมทรัพย์เพื่อการผลิตของบ้านป่าไผ่ ส่งผลให้ประชาชนมีรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีพ และยังเพิ่มรายได้โดยการนำผลผลิตต่างๆ ไปจัดจำหน่ายในชุมชน หรือชุมชนใกล้เคียง ส่งผลให้ชาวบ้านมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีรายได้เพียงพอต่อการส่งเสริมการศึกษาให้แก่บุตรหลาน และมีการลักลอบกระทำความผิดกฎหมายลดลงค่ะ ตอนนี้นะเจ้าเราก็อยู่กับประธานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านป่าไผ่เจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
ขอทราบถึงที่มาของการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านป่าไผ่หน่อยเจ้า
เจ้า กลุ่มออมทรัพย์ เพื่อการผลิตบ้านป่าไผ่นะเจ้า เริ่มก่อตั้งกันมาตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยมองหันว่า ในชุมชนของเราต้องการเงินทุนที่จะ ใช้ในการประกอบอาชีพและเงินออมสำหรับ ของชาวบ้านก็เลยรวมตัวกัน ในจำนวนสมาชิกที่เริ่มต้นอยู่ สามสิบเจ็ด คน มีเงินเริ่มต้นอยู่ เจ็ดพันสี่ร้อย บาท ตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตอนนี้มาถึงปัจจุบันนี้มีสมาชิกอยู่ สามร้อยสิบเอ็ด คน และมีเงิน เงินทุนหมุนเวียนอยู่เงินออมทั้งหมดนะเจ้ามีประมาณ สิบสาม กว่าล้านเจ้า วิธีการดำเนินงานนะเจ้าเราก็ใช้หลักคุณธรรมห้าประการเจ้าที่เราจะได้การบริหารกลุ่มของเรา โดยขั้นแรกก็จะต้องมีคณะกรรมการก่อนนะเจ้าเนาะมีคณะกรรมการรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆเสร็จแล้วบริหารภายใต้คุณธรรมห้าประการซึ่งก็จะต้องมีความไว้วางใจร่วมกันความสามัคคีความรับผิดชอบร่วมกันเสียสละร่วมกันแล้วก็เห็นเห็นอกเห็นใจกันนี่เจ้า
สวัสดีค่ะพี่มายตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่รอยต่อของหมู่บ้านป่าไผ่ ซึ่งมีการลาดตระเวนด้วยรถมอเตอร์ไซค์เพื่อเฝ้าระวังกับปัญหายาเสพติดค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านปลัดอำเภอเวียงแหง หนูขอสอบถามถึงการตั้งจุดตรวจจุดสกัดแบบบูรณาการร่วม ว่ามีแนวทางเป็นอย่างไรบ้างคะ
สำหรับการตั้งจุดตรวจสกัดในวันนี้นะครับ ซึ่งทางอำเภอเวียงแหงนั้นเป็น ในฐานะที่เป็นศูนย์อำนวยการ ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับของอำเภอเวียงแหงก็ได้บูรณาการทุกภาคส่วนนะครับหลายหน่วยที่ซึ่งเป็นหน่วยงานด้านความมั่นคงของอำเภอนะครับส่วนวันนี้ก็ได้มาร่วมกัน ในการที่จะ ตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับเพื่อตรวจตรา รถนะครับที่เดินทางเข้าออกอำเภอเวียงแหงนะครับแล้วแล้วก็ ตรวจนะครับในเรื่องของ สิ่งผิดกฎหมายเนี่ยครับที่อาจจะผ่านมาใน เส้นทางอำเภอเวียงแหงนะครับเพราะว่าอำเภอเวียงแหงนั้นเป็นอำเภอที่อยู่ติดกับแนวชายแดนนะครับซึ่งมีปัญหาด้านยาเสพติดนะครับแล้วก็สิ่งของผิดกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้เป็นการ ป้องปรามนะครับไม่ให้เกิดปัญหาเหล่านี้นะครับรวมทั้งเรื่องของปัญหาอาชญากรรมต่างๆด้วยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นภารกิจที่ปฏิบัติกันเป็นประจำนะครับสำหรับในพื้นที่อำเภอเวียงแหงของเราครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะนี่นะคะเราอยู่กับตัวแทนของเยาวชนกลุ่มหมู่บ้านป่าไผ่แล้วนะคะอยากจะสอบถามว่ามีวิธียังไงให้ตัวเองห่างไกลจากยาเสพติดบ้างคะ
ครับอ่าวิธีการนะครับที่อ่าจะทำให้ห่างไกลจากยาเสพติดนะครับอ่าอย่างของผมเนี่ยนะครับก็เป็นอ่าหนึ่งนะครับเล่นดนตรีนะครับแล้วก็สองนะครับเล่นกีฬานะครับจะเป็นทางหนึ่งนะครับที่อ่าไม่ทำให้เรานะครับเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ อ่าแล้วก็ขอเชิญชวนนะครับน้องๆนะครับเยาวชนนะครับอ่าหันมาเล่นดนตรีและกีฬานะครับเพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ
ในหมู่บ้านป่าไผ่ มีนางเฉลิมชัยโปธาเป็นผู้ใหญ่บ้าน โดยมีการบริหารจัดการภายในหมู่บ้าน เช่น ระบบน้ำเพื่อการเกษตร เพื่อการอุปโภคและบริโภค พัฒนาถนนหนทางเพื่อการเกษตรในชุมชน ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้แก่ครัวเรือน ทำให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และมีการจัดการกับปัญหาขยะภายในชุมชน จนได้รับรางวัลแหนบทองคำสำหรับผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมค่ะ
ค่ะที่นี่นะคะเป็นหมู่บ้านที่ติดอยู่กับชายแดนซึ่งทำให้มีหน่วยงานภาครัฐและเอกชนต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับตัวแทนภาคีเครือข่ายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตสอบถามภาคีเครือข่ายว่ามีการดำเนินงานอย่างไรบ้างคะในชุมชนค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อนุจิรัตน์ ปิวคำค่ะ มาจากมูลนิธิเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนภาคเหนือ เป็นตัวแทนของภาคีเครือข่ายที่มาทำงานในพื้นที่ โดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นกลุ่มที่น่าสนใจก็คือ เป็นการรวมกลุ่มของพี่น้องเครือข่ายตั้งแต่ในเรื่องของทรัพยากรที่ดินป่าไม้จนนำมาสู่เรื่องของการ ปรับระบบการผลิตของตัวเองมาทำเรื่องเกษตรปลอดภัยเกษตรอินทรีย์ที่นี่นะคะค่ะค่ะ ในส่วนของกิจกรรมภาคีที่เข้ามาสนับสนุนในส่วนของมูลนิธิเองก็เริ่มตั้งแต่การรวมกลุ่มของพี่น้องในการดูแลรักษาป่าชุมชน ไม่แต่เรื่องของเกษตรเนาะแต่ว่าจะมีเรื่องป่าชุมชนด้วยที่เราพยายามเข้าไปจัดตั้งกลุ่มเครือข่ายขึ้นมาดูแลพื้นที่เป็นพื้นที่ที่ชุมชนจัดการมีกฎระเบียบมีกติกามีการใช้ประโยชน์ร่วมกันโดยเฉพาะการพัฒนาให้เกิดพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งเรียนรู้ของคนในชุมชนแล้วก็เป็นแหล่งศึกษาของน้องๆเยาวชนในพื้นที่ที่จะเข้าไปเรียนรู้นะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็พยายามที่จะให้ชุมชนโดยเฉพาะ การพัฒนาให้เกิดความร่วมมือการสร้างชุมชนที่จะให้มีความเข้มแข็งในการจัดการตนเองนะคะ
หมู่บ้านป่าไผ่เป็นหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยมีการดำเนินงาน สิบ ขั้นตอน และมีการปฏิบัติงานดังนี้ หนึ่ง ผ่านกระบวนการเสริมสร้างชุมชนที่เข้มแข็ง หรือมีความเข้มแข็งในการต่อสู้กับปัญหายาเสพติด จนประสบผลสำเร็จมากที่สุดในอำเภอ สอง เป็นหมู่บ้านหรือชุมชนที่เป็นแกนนำสำคัญในการแก้ไขกับปัญหายาเสพติด
สาม เป็นหมู่บ้านหรือชุมชนที่ชาวบ้านส่วนใหญ่ช่วยเหลือและปฏิบัติตามเงื่อนไขของโครงการ สี่ เป็นหมู่บ้านหรือชุมชนที่มีการดำเนินการกิจกรรมของชุมชนเพื่อพึ่งพาตนเองได้ค่ะ
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ใหญ่เฉลิมชัยโปธาผู้ใหญ่บ้านบ้านป่าไผ่ที่ได้นำเสนอความรู้เกี่ยวกับการแก้ไขยาเสพติดและแก้ไขกับปัญหาอื่นๆอย่างยั่งยืนให้กับพวกหนูๆได้เรียนรู้ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ